อันดับที่ 4 นะครับ ชื่อคงคุ้นหูกันดี ชื่อว่าถุงเงินถุงทองนะครับ ว่านถุงเงินถุงทอง เป็นว่านเสน่ห์เมตตามหานิยม ทำให้ค้าขายดี เก็บเงินเก็บทองได้ดีมาก มีอานุภาพทางด้านโภคทรัพย์ ประดุจถุงเงินถุงทอง เชื่อว่าปลูกในเคหสถานบ้านเรือนจะดีทางโชคลาภและป้องกันคุณไสยต่างๆ เป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปี ความสูง 80 ถึง 120 เซนติเมตร ลำต้นใต้ดินนะครับ เป็นหัวคล้ายเผือก ใบเดี่ยว รูปหัวใจ แต่ว่ามักบิดเบี้ยว แผ่นใบนะครับ กว้าง 30 เซนติเมตร ใบสีเขียว บางชนิดก็เป็นใบด่างประปราย เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายครับ อยู่ในกลุ่มว่านเสน่ห์เลี้ยงง่าย ให้แสงแดดร่ำไร การให้น้ำนะครับ ไม่ต้องการให้น้ำบ่อยเกินไปครับ เป็นพืชที่สามารถใช้ในการฟอกอากาศ ทำให้อากาศในห้องดีขึ้นครับ อย่าให้น้ำเยอะเกินไป เพราะว่าจะทำให้รากอุ้มน้ำจนเน่าตายได้ครับ โอเคครับ อันดับที่ 3 นะครับ เอื้องไหมนาใบด่าง เอื้องไหมนาใบด่างมีถิ่นกำเนิดในอินเดีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไปจนถึงเกาะนิวกินี เป็นพืชล้มลุกครับ มีรากเหง้าอยู่ใต้ดิน ขึ้นเป็นกอ มีความสูงประมาณ 1-3 เมตร ไม่แตกกิ่งก้านสาขา ลำต้นเป็นสีแดง กลมฉ่ำน้ำ ขยายพันธุ์ได้ด้วยการเพาะเมล็ดและการแตกหน่อครับ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ในดินร่วน ระบายน้ำได้ดี ต้องการน้ำค่อนข้างมาก ควรปลูกในที่ที่มีแสงแดดร่ำไรครับ ในทางสมุนไพรในอดีตนะครับ คนไทยนิยมนำเหง้าครับมาตำแล้วก็พอกบริเวณสะดือเด็กอ่อนครับ เพื่อรักษาโรคท้องมาร หรือใช้ต้มกับน้ำดื่ม เป็นยาสมานแผลภายในได้ครับผม ต่อที่อันดับที่ 2 นะครับ มอนสเตอร่าครับ พืชชนิดนี้มีสายพันธุ์มากถึง 50 สายพันธุ์ครับ แต่ที่เราเห็นกันจนชินตา และได้รับความนิยมนี่คือมอนสเตอร่าเดลิโอซาครับ พืชชนิดนี้ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งไม้ใบครับ เพราะด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสง่า จึงจัดวางไว้ส่วนไหนของพื้นที่หรือใส่กระถางก็ยังดูดีไปซะหมดครับ มอนสเตอร่าจัดว่าเป็นไม้เลื้อยชนิดหนึ่งครับ ที่สามารถเลื้อยได้ไกลสูงสุดถึง 4 เมตรครับ เป็นพืชที่พบได้ในป่าเขตร้อนชื้น สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยการปักชำ ส่วนการดูแลชอบดินร่วนนะครับ มีน้ำมาก แล้วก็มีแสงแดดร่ำไรครับผม ลำดับที่ 1 นะครับ อโกนิมา อโกนิมาเป็นสกุลของพืชไม้ประดับที่มีความสวยงามที่ใบ ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งไม้ประดับ มีมากกว่า 40 ชนิด ปัจจุบันมีการปรับปรุงสายพันธุ์เพื่อให้มีสีสันสวยงาม นิยมเพาะเลี้ยงเพื่อความสวยงาม และจัดเป็นไม้มงคลในสกุลเขียวหมื่นปี มีถิ่นกำเนิดกระจัดกระจายแถบประเทศต่างๆ สามารถพบในทวีปเอเชียและแอฟริกา ตามป่าที่มีฝนตกชุก และมีความชื้นสูง คนไทยรู้จักต้นไม้ชนิดนี้ในชื่อของว่านขันหมากมาก่อนนะครับ ใช้ปลูกเป็นไม้กระถางในร่มหรือปลูกในดินก็ได้นะครับ ตามร่มไม้ใหญ่ๆก็ได้ เป็นไม้ที่ชอบความชุ่มชื้นครับ ไม่ชอบแสงแดดโดยตรง อโกนิมาเป็นไม้ที่มีลักษณะคล้ายไม้ในสกุลสาวน้อยปะแป้ง แต่มีขนาดเล็กและมีการเจริญเติบโตที่ช้ากว่า เป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนตามป่าฝนตกชุก จึงเป็นไม้ที่ต้องการความชื้นสูงครับ ชอบอยู่ในที่ร่มหรือที่ที่มีแสงแดดร่ำไร สามารถเจริญงอกงามได้ดีในที่ที่มีแสงสว่างเล็กน้อย และยังทนต่อสภาพอากาศที่แห้งแล้ง ความชื้นต่ำได้ดี ถึงแม้จะปลูกเลี้ยงในที่ที่มีแสงสว่างน้อย อย่างที่ที่มีแสงสว่างเพียงแค่ 10 แรงเทียน 15 แรงเทียน หรือถ้านึกง่ายๆก็ประมาณว่าอยู่ในห้องที่มีแสงสาดส่องเข้ามา ก็สามารถเจริญเติบโตได้ครับ ถ้าเขียวหมื่นปีได้รับแสงสว่างมากก้านใบจะยกชูสูงขึ้นครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าไม่ได้รับแสงสว่างเลย ก็จะมีใบร่วงลงกับพื้นครับ
หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบหากถูกใจฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ